สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจยังมีลมปราณของพระเจ้าหายใจเข้าหายใจออกทุกวันนะครับอย่างน้อยเมื่อมีชีวิตอยู่ทุกวันก็ต้องใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าทุกวันด้วยนะฮะตรงตามที่คัมภีร์ได้หนุนใจว่าให้เราภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องครับพระคัมภีร์ก็เตือนว่าครับมนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้าซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ไปอ่านดูได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีชีวิตเหมือนกับยิวเมืองเบโรอาก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะยิวเมืองนั้นเนี่ยเขาสนใจและค้นคว้าพระคัมภีร์ทุกวันกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดพี่น้องก็ไปดูได้เช่นเดียวกัน และพี่น้องครับการที่เราใช้เวลาอยู่กับการอ่านศึกษาพระคำพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะเราทุกคนไม่มีใครดีพร้อมเราก็บกพร่องฝ่ายวิญญาณด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าท่านเป็นศิษยาบาลคณะธรรมกิจหรือไม่เป็นสมาชิกก็ตามเราบกพร่องฝ่ายวิญญาณด้วยนี้เราต้องขอต่อพระเจ้าเมตตาเราผ่านพระคำพระองค์ที่เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพี่น้องครับเพื่อเราพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าก็ไปดูได้ในสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกชัดเจนนะพี่น้องเอาละพี่น้องครับวันนี้นะเรามาดูด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องครับมีด้วยกันประมาณสามข้อที่ผมจะดึงมาไม่ใช่ทุกข้อนะพี่น้องดึงมาเพียงบางข้อมาหนุนใจพี่น้องเท่านั้นเองวันนี้ดูด้วยกันในข้อที่หนึ่งบอกว่าอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้างแหมพี่น้องครับเราไม่ทราบจริงๆ อย่าว่าแต่วันพรุ่งนี้เลยครับพี่น้องอีกชั่วโมงข้างหน้าเราไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับกับชีวิตของเรากับครอบครัวของเรากับธุรกิจของเราหรือแม้แต่ในประเทศไทยหรือในระดับโลกก็ตามเราไม่ทราบพี่น้องครับแต่ที่เรารู้คือทุกวันนี้พระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเรามีหน้าที่ในการที่จะตอบสนองต่อพระบัญชาของพระเยซูคริสต์ด้วยนี้พี่น้องครับเมื่อวานก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่แหมพี่น้องครับเหมือนกับพระคัมภีร์ข้อนี้คือไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเมื่อวานผมก็รอนะครับโทรเช็คไปที่เคอรี่เขาเรียกว่าเดี๋ยวของจะมาถึงประมาณบ่ายๆเย็นๆแล้วเมื่อของมาถึงแล้วพี่น้องครับที่สั่งจาก Lazada ไปพี่น้องครับแต่ของมันมีปัญหาใช้การไม่ได้พี่น้องครับก็ ทำให้รู้สึกไม่สบายใจพี่น้องครับก็พยายามติดต่อกลับไปที่ผู้ขายนะครับทางผู้ขายเองทางร้านค้าเองเนี่ยครับก็ให้เราถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอสินค้าที่มีตำหนิมีปัญหานะครับเพื่อให้ทางแอดมินเจ้าของร้านนี่นะครับเขาพิจารณาหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะติดต่อทางนะครับ Lazada นะครับให้เราเข้าไปที่ Lazada แล้วก็แจ้งว่าจะคืนของพี่น้องครับก็เป็นขั้นตอนที่ทางร้านค้าเองก็รับผิดชอบและเราเองก็ต้องบังคับจิตใจตนเองพี่น้องครับใช่ครับเมื่อก่อนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเราต้องเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินพี่น้องครับแต่ของที่ได้มานั้นมันใช้การไม่ได้ถ้าเป็นเขาเรียกว่าตัวเก่าตัวเดิมเนี่ยอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีหรือคำพูดรุนแรงกลับไปพี่น้องครับแต่เมื่อวานก็ขอบพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ระงับนะครับจิตใจตนเองพี่น้องครับเราพยายามติดต่อและพูดคุยดีๆนะครับและทางร้านเองก็ขอบคุณนะฮะที่เราเองนะครับไม่ ไม่ติดใจเอาผิดเขาแล้วเขาก็ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างพี่น้องครับแต่ถ้าเกิดเราไปโวยวายไปวุ่นวายกับนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเราก็ผิดพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์ก็สอนเราว่าพี่น้องครับอย่าไปโกรธนะครับยกโทษให้อภัยเขาพี่น้องครับนี่เป็นช่องทางหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกไว้คิดเชิงบวกว่าเหตุการณ์นี้ไม่บังเอิญหนึ่งพระเจ้าทดสอบจิตใจผมสองเป็นไปได้ไหมที่เรามีโอกาสที่จะพูดคุยแอดมินกับน้องนะครับไม่บังเอิญพี่น้องครับที่เขาต้องส่ง ไลน์ ไอ ดี มาคุยกับเราถ้าว่าเราได้ contact เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับพร้อมที่จะส่งนะครับคำพยานชีวิตหรือข้อมูลต่างๆผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวสินค้าทุกอย่างมาเรียบร้อยนะครับผมจะรีวิวถ่ายทำให้ดีเลยเขาดีใจมากพี่น้องครับที่เราไม่ถือโทษโกรธไม่พอจะช่วยรีวิวสินค้าโฆษณาเขาด้วยอย่างพี่น้องก็ตรงตามพระคัมภีร์ทุกอย่างพี่น้องครับอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกเราไว้สอนเราไว้ถ้าเรานำมาประยุกต์นะครับเข้ากับการชีวิตในแต่ละวันพี่น้องครับผมเชื่อว่าทุกอย่างจะเกิดผลดีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นบ้างแต่ที่ผมรู้คือวันนี้ก็ว่าไปตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าวันนี้ผมเองก็ต้องเอานะฮะสินค้าไปที่ซีคอนสแควร์พี่น้องครับไปที่เคอรี่แล้วก็ส่งคืนไปแล้วก็รอคอยสินค้าตัวใหม่ที่จะส่งกลับมาพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าวันหนุนใจพี่น้องครับ อธิษฐานเยอะๆอธิษฐานไม่พออ่านพระคัมภีร์เยอะๆเพื่อถ้อยคำพระเจ้าจะอยู่กับเราตลอดเวลาคอยสอนคอยตักเตือนคอยยับยั้งชั่งใจเราเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับมาดูอีกข้อหนึ่งพี่น้องครับด้วยกันนะฮะ ในข้อที่สิบสองนะครับบอกว่าคนหยั่งรู้เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสียแต่คนเขลาเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้นนะพี่น้องครับคนหยั่งรู้เล็งถึงนะครับคือคริสเตียนที่ใช้เวลาอยู่กับพระคำ เมื่อมีพระคำพระเจ้าพี่น้องครับก็มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าก็จะหยั่งรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เวลานี้นั้นมันไม่ถูกต้องนะฮะถ้าเราเข้าไปพัวพันเช่นนะครับการงานเนื้อหนังพี่น้องครับทุกอย่างที่กล่าวไว้ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนั้นมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและเรารู้ว่าสังคมทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้เยอะและเราก็รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อพระเจ้าเกลียดชังพระเจ้าไม่พอพระทัยและมันอาจจะมีส่วนเป็นเหตุเราเนี่ยพี่น้องครับล้มลงในความบาปเราก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวพระบิดาครับแต่คนเขลาเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้นน่าเสียดายพี่น้องครับคริสเตียนหลายคนกลับไม่ฉลาดพี่น้องครับถูกครอบงำด้วยวิญญาณแห่งความโลภนะก็เรียกวิญญาณการเนื้อหนังสุดท้ายหลายคนก็เข้าไปพัวพันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการงานเหล่านั้นและในที่สุดพี่น้องครับก็ล้มลงในความบาปอย่างไม่ควรจะเป็นวันนี้พระคัมภีร์แต่ว่าให้เราหยั่งรู้เมื่อเราเห็นอันตรายแล้วพี่น้องครับเราก็ซ่อนตัวของของเราเสียคือเราก็ไม่ไปยุ่งนะครับกับการงานหรือกิจการเหล่านั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัยวันนี้อยากหนุนใจและตักเตือนพี่น้องหลายคนพี่น้องครับถ้าวันนี้พี่น้องกำลังยุ่งเกี่ยวกับการงานต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นเหตุเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบาปวันนี้พี่น้องครับยับยั้งชั่งใจ พวกมากลักไปไม่ได้พี่น้องครับใช่เขาอาจจะทำกันเยอะแยะดูเหมือนธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเนี่ยไอ้ที่มันธรรมดาทั่วไปที่เขาทำอยู่นั้นมันผิดกฎหมายของพระเจ้า นะฮะมันไม่ถูกต้องนะแล้วเราต้องยับยั้งชั่งใจเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องอ่านพระคัมภีร์ทำไมต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องครับเพราะอะไรครับผลพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าข้อสุดท้ายคือฮะการนะบังคับจิตใจตนเอง นี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่น้องถ้าเป็นคริสเตียนแล้วไม่สามารถบังคับจิตใจตนเองได้แล้วก็กลายเป็นคริสเตียนที่แบบเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณตลอดเวลานะครับไม่ได้สนใจเลยว่าพระเจ้าสอนพระเจ้าหนุนใจพระเจ้าให้ทำอะไรบ้างไม่ให้ทำอะไรบ้างอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับเราควรที่จะพี่น้องครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับการงานเนื้อหนังอย่าเดินเรื่อยไปเหมือนคนที่ไม่ฉลาดพี่น้องครับอย่าทำแบบนั้นนะฮะมาดูข้อสุดท้ายด้วยกันพี่น้องครับข้อที่สิบแปด ข้อที่สิบแปดบอกว่าบุคคลที่ดูแลต้นมะเดื่อจะกินผลของมัน และบุคคลที่ระแวดระวังนายของตนจะได้รับเกียรติ นะสองด้านนะครับก็คือดูแลต้นมะเดื่อก็เล็งเห็นแล้วครับเอาใจใส่ในสิ่งที่รับผิดชอบเขาปลูกมะเดื่อก็ต้องรับผิดชอบต้นมะเดื่อนะคอยพรวนดินคอยใส่ปุ๋ยคอยตกตัดแต่งกิ่งใบต่างๆพี่น้องครับผมเองก็ปลูกมะเดื่อนะครับเรามีมะเดื่อที่บางน้ำเปรี้ยวด้วยนะครับก็คอยดูพี่น้องครับก็มีแตก แตกใบใหม่แล้วก็มีออกลูกมานะครับและผมเองก็ได้กินผลของมันด้วยพี่น้องครับเช่นเดียวกันถ้าเราเป็นต้นมะเดื่อที่พระเจ้าพอพระทัยคือเป็นต้นมะเดื่อที่ไม่บ้าใบพี่น้องครับในเมื่อต้นมะเดื่อถูกปลูกแล้วพี่น้องครับเจ้าของสวนคาดหวังไม่ใช่คาดหวังใบมะเดื่อนะฮะแต่คาดหวังผลใช่ไหมครับ ธรรมชาติของมะเดื่อเมื่อเขาแตกใบเนี่ยก็จะออกลูกด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกมะเดื่อจะรู้จะเห็นลูกนะครับอยู่ตามกิ่งโคนใบต่างๆเต็มไปหมดพี่น้องครับและไม่นานลูกจะโตขึ้นนะฮะก็เป็นประโยชน์ทั้งเราเองได้เก็บมารับประทานรวมทั้งนกในอากาศก็จะมานะกินผลมะเดื่อด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ และไม่พอบุคคลที่ระมัดระวังนายของตนจะได้รับเกียรติ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าอะไรครับ สิ่งที่พระเจ้านะครับตรัสสอนเราไว้ สิ่งที่พระเยซูพระเยซูคริสต์ได้สอนและตักเตือนเราไว้ เราก็ควรที่จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพื่อทุกอย่างนั้นเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องครับพระบิดาบอกแล้วครับเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน พระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ อย่าลืมนะพี่น้องครับเมื่อรักพระเจ้านะครับเชื่อฟังและปฏิบัติตามสิ่งที่หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็นคือสิ่งที่พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับถ้าเราเองอยากจะได้รับเกียรติที่มาจากพระเจ้าเราเองก็ต้องยำเกรงและเชื่อฟังในกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าเราแวดระวังนายของตนก็หมายความว่าจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าพี่น้องครับอย่าจดจ่ออยู่ที่และเนื้อหนังตัวเองอย่าจดจ่ออยู่ที่สิ่งที่นะครับยั่วเย้าภายนอกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีสิ่งของก็ดีอื่นๆมากมายพี่น้องครับ สิ่งแต่เหล่านี้พี่น้องครับมันต้องเป็นอยากเยื่อไปใช่ครับเมื่อก่อนเราต้องการสิ่งแต่เหล่านี้เราต้องการมีชื่อเสียงเราต้องการเงินทองเราต้องการหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมาให้ตอบสนองนิดความต้องการตัวเองแต่ตอนนี้เรามีทุกอย่างครบบริบูรณ์เพราะเรามีพระเจ้า นะครับพระเจ้าการันตีชัดเจนผ่านพระคำพระองค์ว่าพระองค์จัดเตรียมที่พำนับให้กับเราทั้งหลายอยู่บนสวรรคสถานและพระเยซูคริสต์สัญญาว่าจะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปอยู่ร่วมกับพระองค์และวันนั้นเป็นนะครับวันพิพากษาเป็นวันที่เราทั้งหลายทุกคนก็จะได้รับเกียรติที่มาจากพระเจ้าเพราะเราเชื่อฟังใช่ไหมพี่น้องมงกุฎแห่งชีวิตก็ดีบำเหน็จก็ดีพี่น้องครับรวมทั้งอะไรครับ ชีวิตนิรันดร์ นั่นคือศักดิ์ศรีนิรันดร์นั่นคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่เราทั้งหลายทุกคนจะถูกประกาศต่อหน้าคนจำนวนมากมายในวันสุดท้ายคือวันพิพากษาวันนั้นอดใจรอคอยและดำเนินชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า ในวันนี้พี่น้องครับอย่าคุยอวด นะครับถึงวันพรุ่งนี้เอาวันนี้วันนี้ว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับที่จะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเหมือนที่ผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าทุกวันว่าขอให้ชีวิตผมนั้นเป็นพรทุกวัน วันนี้พี่น้องครับก่อนที่ผมเดินทางไปที่ซีคอนสแควร์ก็จะถ่ายทำตัดต่อรายการนะครับเพื่อเป็นพรกับพี่น้องก่อนนะครับงานอื่นค่อยว่ากันแต่งานพระเจ้าต้องมาก่อนเพื่อถวายพระเกียรติพระองค์เอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ